สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องลายเซ็นกันอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ก่อนจะไปถึงลายเซ็นเนี่ยเรากำลังพูดถึงว่าเราต้องมาทำความรู้จักกับตัวอักษรต่างๆนะครับของภาษาไทยว่าเออมันมีตัวอักษรยังไงแล้วมีวิธีการเขียนการลากเส้นยังไงเรื่องการลากเส้นเรื่องจุดเรื่องม้วนหัวอะไรต่างๆรอบที่แล้วเราได้พูดกันไปแล้วซึ่งอยู่ในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะครับถ้าเกิดเพื่อนคนไหนมาเจอวิดีโอนี้แล้วก็ยังไม่ได้ฟังวิธีการม้วนหัววิธีการอะไรต่างๆเนี่ยก็ลองไปย้อนฟังในวิดีโอก่อนหน้านี้ซึ่งเราได้พูดถึงไปแล้วนะครับอ่ะทีนี้วิดีโอวันนี้เนี่ยจะพูดถึงสระอาแล้วก็งองูนะเอ้ยงองูก่อนดิงองูแล้วก็สระอาวัสดุที่ผมเอามาวันนี้คือแผ่นนี้นะครับแผ่นแถบแม่เหล็กที่เอาไปติดตู้เย็นน่ะอย่าไปนึกถึงเลยว่ามันเป็นยังไงคิดถึงว่ามันขนาดเท่ากับบัตรประจำตัวประชาชนแล้วผมก็เอามาวางด้านหน้าผมเนี่ย วางด้านหน้าผมเนี่ยนะแล้วก็ให้มันวางแนวตั้งด้านกว้างเนี่ยหันมาหาผมนะครับอ่าหลังจากนั้นผมก็เอาเหรียญบาทหนึ่งเหรียญครับเพื่อนๆครับมาวางตรงมุมขวาบนเพื่อนๆที่ไม่มีตัวแผ่นแม่เหล็กเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับอาจจะใช้บัตรประจำตัวประชาชนมาวางดูแต่อย่าไปเขียนอย่าเอาปากกาไปเขียนเขาจริงๆนะมันจะเลอะเทอะเพราะว่าบางทีเราบอกเฮ้ยเรามองไม่เห็นคิดว่ามันไม่ติดติดนะครับถ้าเกิดเอาปากกาไปลากไปเขียนเมื่อไหร่นี่ติดนะครับเกิดเราไปกดให้ไส้ของปากกามันโผล่ออกมาเนี่ยเราไปเขียนจริงๆเนี่ยในบัตรประชาชนในบัตร เอ ที เอ็ม ในบัตรประจำตัวคนพิการมันติดนะครับอย่าไปเขียนผมเทียบเพื่อที่จะให้จินตนาการถึงรูปร่างลักษณะตัวอักษรก็เลยไปเปรียบเทียบว่าเออเราจะใช้วัสดุอะไรมาเปรียบเทียบเพื่อนๆอาจจะใช้สมุดบัญชีซึ่งมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยได้นะครับหรือจะเอากระดาษ เอ สี่ จะเอาสมุดหรือจะเอาหนังสืออะไรมาวางเพื่อจินตนาการก่อนได้ครับวัสดุที่บ้านเพื่อนๆเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันมีเยอะแยะแหละจะเป็นหนังสือจะเป็นอะไรต่างๆได้ทั้งนั้นนะครับทีนี้กลับมาที่ด้านหน้าของผมวางแผ่นในตัวนี้แล้วที่ว่าแผ่นมันเท่ากับบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยวางไว้แล้วโดยให้ ด้านกว้างนี่หันมาหาผม วางเป็นแนวตั้งอย่างนี้ฮะ แล้วก็ให้มันนอนลงนะ เออ วางเป็นแนวตั้ง โดยที่ให้มันล้ม แนบขนานไปกับพื้นเนี่ยแหละ นะ อ่า ทีนี้ หรือเราจะจินตนาการตามโทรศัพท์ก็ได้นะครับ สมมติเราเอาโทรศัพท์มาวางไว้ด้านหน้าผม อย่างนั้นก็ได้ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะเปรียบเทียบหรือว่าจะจินตนาการกับอะไร แต่ตอนนี้ผมเรียกว่าแผ่นนี้ว่าเป็นแผ่นแม่เหล็กนะครับ แผ่นแม่เหล็ก อ่า ทีนี้ด้านบน มุมบนขวานะครับ มุมบนขวา ผมจะวางเหรียญบาทไว้ พอวางเหรียญบาทไว้ปุ๊บ หยิบปากกามาเลยฮะ มาวางตำแหน่งขอบเหรียญบาท ตำแหน่งไหน ประมาณสี่นาฬิกา เหมือนเดิม สี่นาฬิกา เพื่อจะทำอะไร เพื่อที่จะวาดงองู เพื่อที่จะวาดงองู อ่า วางตำแหน่งสี่นาฬิกานะครับ หลังจากนั้นเดินปากกาไปเลยครับ เดินตามเข็มนาฬิกาไปเลย ไปที่สี่ ตอนนี้วางที่สี่นาฬิกา ไปที่ห้านาฬิกา หกนาฬิกา เจ็ดนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกาแล้วตอนนี้ อ่า แล้วก็ไปสามนาฬิกา ไปที่สี่นาฬิกา พอสี่นาฬิกาปุ๊บ มันเท่ากับว่ามาครบรอบพอดีเลยใช่ไหมฮะ อ่า ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าม้วนหัว ม้วนหัว หลังจากนั้นยังไงต่อ ลากปากกาลงมา ลงมาตรงไหน ลงมาตรงขอบขวาล่าง พอถึงขอบขวาล่างแล้วยังไงต่อ หยุดไว้ก่อน หยุดไว้ก่อน อย่าไปไหน เข้าที่มุมเลยไหม เข้าที่มุม มาถึงมุมเลย ไปไหนต่อ ใช้มือด้านซ้าย ไปแตะขอบ ขอบ แถบแผ่นแม่เหล็กเมื่อสักครู่ไว้ ขอบไหน ขอบซ้ายครับ มือซ้ายไปแตะขอบซ้าย และลองหาตำแหน่งดูดิ หากเราจะแบ่งขอบด้านซ้ายนี่ออกเป็นสามส่วน สองส่วนอยู่ข้างล่าง ส่วนหนึ่งอยู่ข้างบน และตำแหน่งของเรา ตำแหน่งนิ้วชี้ของเราเนี่ยไปแตะเพื่อแบ่งไว้ โดยประมาณพอไม่ต้องไปเป๊ะเป๊ะ เดี๋ยวบางคนบอกว่าโอ๊ยไปหาไม้บรรทัดมาวัดก่อนไม่ต้อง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 เป๊ะจนถึงขนาดนั้น แค่ให้เรารู้นะครับ แบ่งขอบของแผ่นแม่เหล็กที่มันมีความยาวเท่ากับบัตรประชาชนเมื่อสักครู่เนี่ย แบ่งขอบด้านซ้ายเนี่ยเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งคือด้านบน ด้านบนนิ้วชี้เรา อีกสองส่วนอยู่ด้านล่างนะครับปากกาเราจอดอยู่ตรงไหนตอนนี้จอดอยู่ตรงขอบ จอดอยู่ตรงมุมขวาล่าง พอเราวางตำแหน่งนิ้วชี้ได้เรียบร้อยแล้วเดินปากกาไปเลยจืดเดินเป็นช่องเส้นตรงไปเลยจืดจึง ไปชนกับนิ้วชี้ นี่ สิ่งที่เราได้มาคือเราได้งองูมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนี่ออกมาแล้วเป็นงองู งองูมันมีลักษณะอย่างนี้นั่นเองนะ ใช่ งองูมีลักษณะอย่างนี้นั่นเอง มันทำมุมตรงล่างเนี่ย มันมากกว่ามุมฉาก มันมากกว่าการหักศอกอีกนะครับ นี่ มันทำมุมมันทำมุมนะครับ อ่าประมาณนี้เอง ทวนใหม่ดิยังไงนะ แผ่นแม่เหล็กอันหนึ่ง ขนาดมันเท่ากับบัตรประชาชนนะครับ แล้วผมก็เอามาวางแปะลงตรงหน้าผม แล้วผมก็เอาเหรียญบาทมาวางตรงมุมขวาบนปึ้ง แล้วก็เอาปากกามาเอาปากกามาวางในตำแหน่งสี่นาฬิกาแล้วก็หมุนวนเดินปากกาไปตามเข็มนาฬิกาตอนนี้ถึงสิบนาฬิกาแล้วครับตอนนี้ถึงสิบสองนาฬิกาแล้วครับตอนนี้ถึงสามนาฬิกาแล้วครับตอนนี้ถึงสี่นาฬิกาแล้ว พอถึงสี่นาฬิกาแล้วเดินเส้นตรงมาหาขอบ เดินเลียบขอบมาเลยมาหาตรงมุมขวาล่าง มาหาตรงขวาล่างมาถึงมุมจอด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 หยุดหยุดหยุดไว้ก่อนหยุดปากกาไว้ก่อนไม่ยกขึ้นนะ ยังลากเส้นอยู่นะไม่ยกขึ้นนะ หลังจากนั้นใช้นิ้วมือด้านซ้าย ไปแบ่งส่วนของขอบด้านซ้ายขอบไหนขอบแผ่นแม่เหล็กเมื่อสักครู่นี่แหละที่บอกว่าความยาวมันเท่ากับบัตรประชาชนนะ อ่าหลังจากนั้น แบ่งยังไงอ่ะ แบ่งเป็นสามส่วนสองส่วนอยู่ข้างล่างนิ้วชี้ อีกหนึ่งส่วนอยู่ด้านบนนิ้วชี้ หลังจากนั้นเดินปากกานี้ไปหาตำแหน่งที่เรา mark ไว้เลยนิ้วชี้นี่คือไหนนิ้วชี้นี่คือเรา mark ไว้แล้วเดินเส้นตรงไปเลยปื๊ดไปหานิ้วชี้ นี่ไงครับ แล้วเราก็จะได้ตัวงองูมาแล้วเนี่ยตัวงองูก็เป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับอันนี้คือตัวงองู เออที่บอกไว้อีกอันหนึ่งก็คือสระอาเอาเลยในคลิปนี้แหละไม่ต้องเลื่อนไปหาคลิปอื่นงองูเข้าใจกันแล้วนะงองูง่ายๆนะ ทีนี้เอาสระอาและรอบนี้ สระอาสระอา เหมือนเดิม ด้านหน้าผมนี่เป็นแผ่นแถบแม่เหล็ก เป็นแผ่นแม่เหล็กเเรียกว่าแถบทำไมไม่รู้ เป็นแผ่นแม่เหล็ก ขนาดเท่ากับบัตรประจำตัวประชาชน นะครับ ไม่ต้องอธิบายกันเยอะเพราะว่าแต่ละคนก็มีบัตรประจำตัวประชาชนมีบัตรประจำตัวคนพิการรู้กันอยู่ว่าขนาดมันเท่าไหน จะเขียนสระอานะเอายังไงว่ามาอ่าว่าอย่างนี้ แผ่น แม่เหล็ก ด้านข้างซ้ายด้านซ้ายนะครับด้านซ้าย แบ่งเป็นสี่ส่วนโดยประมาณนะโดยประมาณไม่ต้องไปเป๊ะหรอก โดยประมาณ แบ่งเป็นสี่ส่วนแล้วก็ใช้นิ้วชี้ไปมาร์กไว้ สามส่วนอยู่ด้านล่างอีกหนึ่งส่วนอยู่ด้านบน อ่าแล้วก็ หาได้แล้วหาได้แล้วเอานิ้วชี้ไปมาร์กไว้ มาร์กไว้ที่ขอบนะ หลังจากนั้นนำปากกาไปวาง นำปากกาไปวางเลยนะฮะ หลังจากนั้นค่อยๆลากปากกาไปหา ไปหาไหน ไปหาขอบ ด้านบนน่ะ โดยที่ไม่ต้องเข้ามุมนะ ไปแบบโค้งๆนะไปแบบโค้งๆไม่เข้ามุมอ่ะ ลากไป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 ไม่เข้ามุมนะไปแบบโค้งๆมนๆน่ะ อ่าโค้งๆมนๆน่ะ เมื่อไปถึง ขอบด้านบนแล้วก็ลากตรงไปนิดนึง ไปไหนเนี่ยไปจะไปหาจะไปหา มุมซ้ายบนไงแต่ไม่เข้ามุม อ่าจะไปหามุมซ้ายบนไม่เข้ามุม แล้วพอ พอลากเป็นมนๆแล้วตรงนั้นไปไหน ก็ลากขนานไปกับขอบบนไงไปหาด้านขวาบนอีก แต่พอไปใกล้จะถึงขวาบนก็ไม่เข้าตรงมุมอีกโค้งๆตีอ้อมๆมนๆน่ะ เลียบลงมาเลียบลงมาเลียบลงมาตามแนว ขอบขวา ลากลงมาจืดลากลงไปตรงมุมขวาล่างเลยจืดตรงขวาล่างแล้วไปไหนต่อ ก็หยุดแค่นั้นแหละนั่นแหละหยุดแล้ว นี่คือสระอาครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอมันก็ง่ายง่ายอย่างนี้แหละ ง่ายอย่างนี้แหละนี่แหละคือสระอาละ อืม ถ้าเกิดสระอาของเบรลยังไงนะ จุดหนึ่ง แล้วก็มาที่จุดหกเลยใช่ไหม ก็เฉียงเฉียงใช่ไหม เออ มันก็เฉียงเฉียง เออ ก็เฉียงเฉียง แต่อันนี้มันก็เป็นแบบตะขอน่ะ ว่าง่ายๆเป็นแบบตะขอน่ะ ไหนตะขอเป็นแบบไหนลาว ไม่เข้าใจคำว่าตะขอ อ้าว ตะขอก็ได้ เอาทำตะขอ ทำตะขอ ทำตะขอ ไหนทำดูหน่อยนี้ตะขอ ตะขอนี่ไง นี่ไง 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 นี่คือสระอาไง นี่ไง นี่ไง สระอา นี่ไง สระอา ง่ายๆอย่างนี้นะ ใช่ ง่ายๆอย่างนี้แหละ นี่ถ้าเกิดไม่มีสระอาเนี่ย ไม่สามารถเป็นสงขลาได้เลยนี่ เออ จะเป็นสงขลาได้ไง มันก็มีแต่ขอไข่ลอลิง เป็นได้แค่ขน ไม่ได้เป็นขลานะ อืม ขอไข่ลอลิงก็เป็นแค่ขนใช่ไหม อ่า นี่มันก็เป็นสระอาได้ ก็ได้เป็นขลาไง ส่งแล้วก็ขลาไง นะครับ เพื่อนๆครับ โอ้โอ้ ขอโทษ ขอโทษ อ่า ขอโทษฮะ เสียงอาจจะมือผมไปโดนแล้วก็อาจจะมีเสียงรบกวน นะครับ อ่ะ เรื่องตัวอักษร มันก็มีประมาณนี้ครับ เพื่อนๆครับ ทีนี้ ทำไมที่ผมบอกเพื่อนๆว่า เออ แค่นี้พอแล้ว เยอะไปกว่านี้ เราก็ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าอะไรฮะ เราไม่ได้เห็น เราไม่ได้ดูกับเขา ดูอักษรที่เราพูดถึงไปเป็นอักษรปกติ เป็นอักษรของคนตาดีเขา ซึ่งรู้ไว้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ แต่ถ้าเกิดรู้แล้วรู้สึกหนักใจลำบากใจแล้วมันจะยากกับการจำของเรา มันจะมารบกวนการจำของเราเนี่ย บางที บางทีมันอาจจะรู้สึกว่ามัน มัน มันเป็นภาระในความจำนะ เออ มันก็อาจจะ อาจจะลำบากนะเนาะ ว่าง่ายๆ เราจะได้ใช้การจำของเราตรงนั้นน่ะ ไปจำเรื่องอื่นๆ ซึ่งมันมีอีกหลายเรื่องแหละ ที่ ที่เราจะต้องจำกันอีก อะไรอีกแบบนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ยังไง ต่อไปจะยังไง พอเรารู้ เรารู้ว่าเนี้ยตัวอักษรที่เราต้องรู้ประมาณนี้ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเพื่อนๆต้องไป ทบทวนแล้วก็ทำความเข้าใจมาให้ถ่องแท้นะว่า ตัวที่ว่านะมันเป็นยังไงงองูมันเป็นยังไงหักมุมที่ว่าหักศอกมันเป็นยังไง เพื่อนๆอาจจะลองใช้ สายไฟอย่างที่ผมว่า หรือว่าลวด หรือว่าไม้แขวนเสื้อ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะฝึกด้วยตัวเองนะครับ แล้วเราก็พับมาเสร็จทำมาเสร็จ ในขั้นนี้เนี่ย เราต้องรบกวนคนรอบข้างแล้วแหละทำมาให้เขาดูว่าใช่ไหมเนี่ย ตัวนี้มันคือตัวงองูไหม เออที่มันอยู่คล้ายกับไม้กัดเสื้อไม้กัด เข็มกัดที่มันอยู่คล้ายกับเข็มกัดเนี่ย มันคืององูใช่ไหมเออไอ้ตรงนี้มันคือหัวหัว ของเข็มกัดเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็คือเออเออตัวไอ้ตัว ไอ้ตัวเข็มมันน่ะเออมันก็คล้ายเนาะ เราก็คล้ายอยู่นะครับ อ่ะทีนี้เราก็ต้องทำให้คน รอบข้างเราดูเออใช่ไหม เพื่อว่าเราจะได้ จะได้รับรู้ร่วมกันนะว่าเอออย่างนี้จริงๆอย่างนั้นจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้ ตรงนั้นน่ะ หรือไม่มีวัสดุอะไรไม่มีอุปกรณ์อะไรก็ไม่ใช่ว่าเออเราไปเซ็นชื่อไม่ได้ไม่ใช่นะก็ยังเซ็นชื่อได้แหละ นะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องมนนะครับ ว่ามนยังไงโค้งเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เอ่อคลิปนี้ พูดถึง ลักษณะของงองูแล้วก็ขอไข่เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันเรื่อง มุมยังไงเรื่องโค้งยังไงคลิปหน้ามาเจอกันขอบคุณครับ